ทุกครั้งที่แบบตื่นขึ้นมาเล่นกันคือไม่มีใครตื่นนะคะ
เออ
ใช่ไม่มีใครตื่นคือ
คือนอนห้องเดียวกันป๊าม้าเลย
ใช่พี่ชายหลิวก็นอนอยู่ข้างๆเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
คือไม่ไม่มีใครตื่นขึ้นมาแบบมาฟังหลิวแบบคุยคือทุกมันเหมือนมันเหมือนณเวลาที่เราเล่นกับเขาอะมันมีแค่เรากับเขาสองคนจริงๆ
เออ อืม
คนอื่นคือนอนไม่รู้เรื่องเขาถึงไม่เชื่อหลิวเพราะว่าถ้าหลิวตื่นขึ้นมาคุยกับใครจริงๆเขาต้องได้ยินใช่
เขาต้องได้ยินต้องรู้เออ
ธีมวันนี้บรรยากาศดูแปลกๆเนาะ
ใช่เราเปลี่ยนสถานที่
อืมเปลี่ยนบรรยากาศ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ที่เดิมเขาไม่ให้เราถ่ายแล้ว
<laughs> ก็เลยมาเปลี่ยนมาถ่ายในรถไปก่อน
อืม
อืมแขกรับเชิญเราคือคุณหลิว
คุณหลิว
อ่าคุณหลิวคุณหลิวมีสองเรื่อง
อืม
อืมเดี๋ยวเราไปฟังกันตอนนี้ก็ไปรับคุณหลิว คุณหลิวเป็นคนกลัวผีไหมครับ
อืมกลัวค่ะ
อืม
กลัวแบบกลัวคือแบบนอนคนเดียวไม่ได้
อืม
นอนคนเดียวไม่ได้เลย
อ่ะแล้วเวลาเราฟังเรื่องผีอะ
นอนได้ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อนอนได้
อ๋อ
เพราะมีมีเพื่อนนอนคือไม่มีปัญหาตรงไปเลยได้เลยนะคะยาวๆเลยใช่ค่ะ
อ๋อตรงไปเลยครับ
ก่อนที่คุณหลิวจะมาเล่าอ่ะจริงๆอ่ะเรามีนัดกันก่อนหน้านี้รอบหนึ่งแล้วนะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมีเหตุทำให้คุณหลิวต้อง ป่วย
ใช
แล้วพอ่มารอบนี้จะเล่าอีกเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ก็ป่วย
ป่วยอีก
ก็ป่วยอีก
ใช่
เออซึ่งซึ่งคุณหลิวบอกว่าอะไรนะครับคุณคุณหลิวแจ้งมาว่าแบบว่าเหมือนกับเขาไม่อยาก
เออ
คือหลิวอะ
ให้มาเล่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่คือครั้งที่แล้วอะค่ะที่เรานัดกันไปเสร็จปุ๊บแล้วหลิวอะอยู่ดีคือหลิวก็ป่วยเลย
อืม อืม
อืม
แต่เหมือนเป็นหวัดเป็นอะไรหนักเลยค่ะสองอาทิตย์แล้วคือรอบนั้นคือเสียงหายพูดไม่ได้คือพูดออกมาไม่มีเสียงพูด
เออ เออ
จนหายปุ๊บอ่ะโอเคเรานัดกันรอบนี้ ที่ผ่านมาคือปกติมาตลอดนะคะ
อืม
ครับ
มีเมื่อวานอะพอ ตกเย็นหัวค่ำปุ๊บอยู่ดีไข้ขึ้น
เออ
แบบปวดตัวปวดแบบขนลุกปวดปวดตัวไปหมดแล้วก็แบบไข้ขึ้น
เออ
เมื่อคืนน่ะหลิวก็พูดขอไปแล้วแล้วก็เมื่อกี้ก่อนจะมาเล่าคือหลิวก็ขอเพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกก่อนว่าบ้านที่หลิวอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
อืม อืม
ก็คือบ้านหลังเดียวกันกับที่หลิวเจอ
อื
โอเค
ม
คือหลิวยังอยู่บ้านหลังเดิมตั้งแต่ที่หลิวเจอ
อืม อืม
หลิวต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่ หลิวอยู่ตั้งแต่หลิวเกิด
อืม
ครับ
คือป๊าป๊ามาม้าได้บ้านหลังเนี้ยมาจากอากงอากงหลิว
อืม
แล้ว <clears throat> มันก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ธรรมดาเลยนะคะบ้านสองชั้นแล้วแต่ก่อนอ่ะคือทั้งป๊าป๊ามาม้าตัวหลิวแล้วก็หลิวจะมีพี่ชายคนนึง
ครับ
เราจะนอนด้วยกันรวมกันในห้องนอนใหญ่ของที่บ้าน แล้วหลิวกับพี่ชายอ่ะจะนอนบนเตียงป๊ามาก็คือจะนอนที่พื้นเขาก็จะแบบปูผ้าปูอะไรนอนกัน
อืม
ทีเนี้ย หลิวจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นช่วงที่หลิวอยู่สักประมาณปสามปสี่ ก็คือเราอะจำความได้แล้วเรารู้เรื่อง
อืม
เราไม่ใช่ว่าแบบเด็กน้อยที่แบบไม่รู้เรื่องว่าแบบอะไรคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
จำได้ว่ามีอยู่คืนนึงหลิวนอนอยู่ แล้วหลิวไม่รู้ว่ากี่โมงแต่ดึกมากแล้วไม่รู้ตีอะไรแต่หลังเที่ยงคืนแน่นอนนะคะ
อืม อืม
หลิวว่าตื่นเพราะว่าหลิวได้ยินเสียงคนมาเรียก
อืม
ก็คือเรียกเป็นชื่อหลิวเลยแบบหลิวหลิวหลิวเหมือนปลุกเราอะ
อืม อืม
เป็นเป็นเสียงเด็กผู้ชายผู้หญิง
เสียงเด็กผู้ชายค่ะเป็นเสียงผู้ชายแล้วหลิวตื่นขึ้นมาตอนนั้นอะหลิวแบบหลิวพยายามมองว่าแบบเสียงมันมาจากไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็เลยสุดท้ายหันไปเจอก็คือที่นอนหลิวอะค่ะมันจะมีหัวเตียงที่เป็นแบบเป็นหัวเตียงของป๊าป๊ามาม้าที่เขาได้มาเป็นของขวัญวันแต่งงาน
อา ครับผม
เป็นหัวเตียงใหญ่ๆโบราณโบราณเลย
อา
แล้วหลิวมองไปที่หัวเตียงอะคือมันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนหัวเตียงที่หลิวนอน
อา ๆ ๆ
จำได้แม่นว่าใส่เสื้อสีเขียว
เออ
อ่าเป็นเด็กผู้ชาย
อืม
ครับ
แล้วเขาก็ตอนนั้นน่ะหลิวไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่หลิวไม่มีความรู้สึกว่าหลิวกลัวเขาเลยนะ
อืม
คือเขาก็มาถึงปุ๊บเขาก็หลิวเนี่ยเป็นยังไงนู่นนี่นี่นั่นแบบเหมือนมาชวนเราเล่น
อา เออ ๆ
เออแล้วหลิวก็คุยกับเขาเล่นกับเขาไปแบบนั้นน่ะจำได้ว่าช่วงแรกเขามาหาทุกวันเป็นแบบเนี้ยมาทุกวันถึงเวลาถึงเวลาของเขาปุ๊บเขาก็จะมาปลุกเรียก
อืม อืม
หลิวก็จะตื่นมาเล่นกับเขา
อืม
เขาก็จะแบบคุยเรื่องแบบวันนี้ไปเรียนมาเป็นไงมั่ง
อ๋อ ถามแบบเป็นเพื่อนเลย
ใช่คือคุยกันเป็นเพื่อนเลยเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ ๆ เออ
แล้วคุยคุยกันเป็นอย่างนั้นอะอยู่ทุกวัน
อืม
ต้องบอกว่าระยะเวลาที่หลิวเจอเขาอะหลักแบบหลายเดือนเลยนะคะ
โอ้โฮ
ที่เขามาใช่จนหลิวอะนอนดึกทุกวันเพราะช่วงแรกๆเขามาทุกวันจนหลิวนอนดึกแล้วหลิวเริ่มงอแงเวลาไปโรงเรียนเพราะหลิวไม่อยากตื่นเช้าแบบคือเหมือนเราตื่นไม่ไหวอะ
อืม อืม เออเออ
แล้วหม่าม้าเขาก็เป็นอะไรทำไมเหมือนแบบช่วงนี้หลิวงอแงจัง
เออ
เออปกติไปเรียนไปอะไรไม่เห็นงอแงเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยบอกเขาบอกหม่าม้าเนี่ยแบบตอนกลางคืนน่ะมีเพื่อนมาเล่นด้วยทุกคืนเลย
อืม
อ้าว
เออหม่าม้าก็เพื่อนไหน
อืม
คือหลิวเชื่อว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้เชื่อ
อืม
เขาคิดว่าเราน่าจะแบบฝันจินตนาการหรืออะไรแบบนี้ใช่จนหนักเข้าคือหลิวก็พูดกับเขาทุกวันทุกวันว่าเออเมื่อคืนเพื่อนก็มานู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยจนพี่ชายหลิวอะค่ะพูดขึ้นมาบอกว่าไหนถ้าแบบถ้ามีจริงๆอะเดี๋ยวคืนนี้เฮียจะจะไม่นอน
ละเมอ อะไรอย่างงี้อืม อืม อา
เฮียจะรอเจอเหมือนกันว่าเขาจะมาไหมอะไรเงี้ยเออหน้าตาเป็นไงเฮียอยากรู้เหมือนกัน
เออ เออ
หลิวก็โอเคคืนนั้นสรุปพี่ชายหลิวอะก็ไม่นอนจริงๆนะคะเหมือนเขารออยากจะเจอแล้วหลิวก็เรียกแบบเออออกมาสินู่นนี่อะไรเงี้ยพี่ชายอยากเจอ
อา เออ เออ เออ
เขาก็ไม่ออก
เออ
คือทุกครั้งที่เวลามีคนรอเขาอะเขาไม่ออกมาเหมือนเขาเขาแค่ตั้งใจออกมาคุยกับเราอยากให้เราเห็นคนเดียวไม่ให้คนอื่นเห็น
เออ เอออา ครับ
เออทีเนี้ยเหมือนพี่ชายหลิวก็ไม่เห็นมีเลยคิดไปเองเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จน ทุกคนในบ้านอะไม่มีใครเชื่อ
อืม
หลิวก็เลยพูดจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่หลิวพูดกับคนเนี้ยที่หลิวเรียกว่าเพื่อนเลยนะตอนนั้นอะว่าแบบพูดกับเพื่อนว่าที่บ้านเราอะเขาไม่เชื่อนะว่าแบบเราอะตื่นขึ้นมาคุยกับเธอทุกวัน
อา ๆ ๆ อืม
เขาก็เลยบอกเหรอโอเคแล้ววันนั้นอะเขาก็พูดขึ้นมาอยู่ดีเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าหลิวดูสิตรงผ้าห่มหลิวที่หลิวนอนอะ
อา
มันมีจิ้งจกอยู่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆลองลุกขึ้นมาดูหลิวก็ลุกขึ้นมานั่ง
อา อืม
มันก็มีจิ้งจกจริงๆตัวใหญ่มาก
อา
อยู่บนบนผ้าห่มหลิวที่หลิวนอนห่มอยู่หลิวว่าตกใจ
อา ครับ
เออหลิวก็เลยถีบผ้าห่มอะลงไปให้หม่าม้าซึ่งหม่าม้านอนอยู่ข้างๆเตียงใช่ป่ะคะ
อืม อา
ถีบผ้าห่มลงไปให้หม่าม้าแล้วเพื่อนอะตอนนั้นอะเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าให้บอกหม่าม้านะว่าเราอะเป็นคนเจอจิ้งจก
อา
เออเหมือนประมาณว่าหม่าม้าจะได้รู้ว่าเราอะมีอยู่จริงๆ
เออ
อืมแล้ววันนั้นอะพอหลิวถีบผ้าห่มลงไปปุ๊บหม่าม้าเขาก็ตื่นขึ้นมาค่ะแป๊บหนึ่งม้าตื่นขึ้นมาม้าถามว่าหลิวถีบผ้าห่มลงมาทำไม
อืม อืม
หลิวบอกหม่าม้ามันมีจิ้งจกตัวหนึ่งอะอยู่ตรงผ้าห่มหรือเปล่าม้าลองดูซิม้าเขาก็ลุกขึ้นมาค่ะแล้วเขาก็สะบัดผ้าห่มแล้วมันก็มีจิ้งจกตัวหนึ่งจริงๆตัวใหญ่ๆตัวนั้นอะวิ่งออกไปจากผ้าห่ม
เออ เออ เออ
ม้าก็เอ้าแล้วมันมาจากไหนอะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอะหลิวอะยังไม่ได้เล่าให้ม้าฟังเลยนะคะหลิวก็นอนก่อน
เออ อืม
ตื่นเช้ามาหลิวก็เลยพูดกับม้าบอกว่าม้าเนี่ยเมื่อคืนอะจิ้งจกอะหลิวไม่ได้เป็นคนเจอนะเพื่อนอะเป็นคนเจอ
อ๋อ
เพื่อนบอกว่ามีจิ้งจกอยู่บนผ้าห่ม
อืม
แล้วให้บอกม้าด้วยว่าเขาอะเป็นคนเจอ
อืม
ม้าก็เลยเหมือนแบบ
เริ่มแล้ว
เออม้าก็เลยแบบอ้าว
อ๋อ แต่เนี่ยคือที่เจอเพื่อนทุกวันเนี่ย คือนอนห้องเดียวกับหม่าม้าด้วย
ใช่แต่ทุกครั้งที่แบบตื่นขึ้นมาเล่นกันคือไม่มีใครตื่นนะคะ
อ๋อ
ใช่ไม่มีใครตื่นคือ
คือนอนห้องเดียวกันป๊าม้าเลย
ใช่พี่ชายหลิวก็นอนอยู่ข้างๆเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
คือไม่ไม่มีใครตื่นขึ้นมาแบบมาฟังหลิวแบบคุยคือทุกมันเหมือนมันเหมือนณเวลาที่เราเล่นกับเขาอะมันมีแค่เรากับเขาสองคนจริงๆ
เออ อืม
คนอื่นคือนอนไม่รู้เรื่องเขาถึงไม่เชื่อหลิวเพราะว่าถ้าหลิวตื่นขึ้นมาคุยกับใครจริงๆเขาต้องได้ยินใช่แต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นน่ะหลังจากวันที่เจอจิ้งจกไปปุ๊บ
เขาต้องได้ยินต้องรู้เออ ใช่ อืม
มาม่าเขาก็เริ่มจะเชื่อแหละหลิวก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะม้าเขามีจัดการอะไรยังไงหรือเปล่านะแต่อยู่ดีๆอ่ะวันนึงหลังๆจากที่เขามาทุกวันเขาก็เริ่มค่อยๆหายไป
อืม อืม
ไม่มาทุกวันละอาจจะมาอาทิตย์นึงครั้งนึงอาทิตย์นึงสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอยู่ดีๆวันนึงเขาก็มาแล้วก็มาตามปกติเลยมาปลุกเรียกขึ้นมานั่งเล่นนั่งอะไรกันแป๊บนึงแล้วเขาก็พูดกับหลิวบอกว่าหลิววันนี้เราจะออกมาเล่นกับหลิวได้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
อ้าว
หลิวก็ถามทำไมอ่ะจะไปไหน
อา
เขาก็บอกว่าเราออกมาเล่นกับหลิวไม่ได้แล้วเพราะว่ามีคนไม่ให้เราออกมา
อา
หลิวก็เลยถามว่าใคร
เออ
เขาบอกว่าเขาบอกไม่ได้แต่ว่ามีคนไม่ให้เขาออกมาเล่นกับหลิวแล้ว
เออ เออ
แล้วเชื่อป่าวว่าตอนนั้นอะหลิวแบบร้องไห้เลยอะ
เสียใจเนาะเออ
ใช่เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นเพื่อนเราคนหนึ่งอะแล้วหลิวแบบร้องไห้ร้องร้องร้องแล้วก็แบบทำไมอะไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ได้จนสุดท้ายอะค่ะวันนั้นก่อนไปเขาพูดกับหลิวบอกว่า
อืม เออ เออ
ไม่ต้องห่วงนะคือต่อให้เราอะไม่ได้ออกมาเล่นกับหลิวแล้วอะ
อืม
แต่เราก็จะยังอยู่กับหลิวตลอด
อืม
เออออกมาไม่ได้อะแต่ก็จะยังอยู่ด้วยตลอดนะ
เออ
นั่นน่ะแล้วเขาก็ไป
เออ
แล้วหลังจากวันนั้นหลิวก็ไม่เจอเขาอีกเลย
เออ
ใช่ไม่เจอแบบต่อให้เรียกให้อะไรก็คือไม่ออกมา
เออ
หายไปเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยไม่เคยเจอเขา
โอ้โฮแต่ว่าเป็นความผูกพันที่แบบหลายเดือนแล้วคุยกันทุกวันเนาะ
เอ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แบบเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะ
เอ๊ะคุณหลิวครับ
ค่ะ
เพื่อนวัยเด็กเราคนนี้เนี่ยเรามีชื่อเรียกเขาไหมครับเขาบอกชื่อเขาเปล่า
หลิวจำไม่ได้แต่ว่าเหมือนหลิวไม่ได้เรียกชื่อเขาอะ
อา
หลิวไม่ได้เรียกชื่อเขาแต่หลิวจำไม่ได้ว่าเขาบอกชื่อหลิวหรือเปล่านะ
อืม
เออ
แต่แต่ไม่มีไม่มีความทรงจำอยู่ในหัวหลิวว่าแบบเขาชื่ออะไรเลยอะเหมือนเหมือนคุยกันแค่แบบเธอเธออย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นแต่เขาอะจะเรียกชื่อหลิวตลอด
อ๋อ คือเขาจะมาถามสารทุกข์สุกดิบทุกวัน
ใช่ใช่เขาจะรู้ด้วยนะว่าแบบเออวันนี้ไปโรงเรียนมาเจอนู่นเจอนี่ตอนเด็กๆที่หลิวเรียนประถมอะหลิวจะโดนเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่
อืม เออ อา
ใช่ไหม
อืม
น่ะแล้วก็เขาจะรู้หมดเป็นไงอะโดนแกล้งโดนล้อชื่อพ่อชื่อแม่อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขารู้ชีวิตเราหมด
เออ เออ
เอาจริงๆเหมือนเขาแทบจะอยู่กับเราเลยอะ
ใช
อืม
เพราะเขารู้หมดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
่ๆ อา
เออแต่ก็แบบพอโตมาจนจนโตมาค่ะหลิวก็เลยมาถามมาม้าเนาะเพราะไม่เคยคุยกับมาม้าเลยเรื่องนี้
อืม อืม อืม
เมื่อไม่นานเนี่ยหลิวเพิ่งมาถามมาม้าว่าแบบมาม้าม้าจำได้ไหมที่หลิวอะเคยเล่าให้ม้าฟังว่าตอนเด็กๆหลิวตื่นขึ้นมาคุยกับใครก็ไม่รู้ม้าบอกจำได้
อืม
หลิวถามว่าแล้วตอนนั้นม้าเชื่อไหมม้าบอกว่าก็เชื่อนะหลิวถามแล้วมาม้าได้จัดการอะไรหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงแบบออกมาเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ม้าบอกไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เพราะรู้สึกว่า
เขา
ม้าฟังแล้วเขาเหมือนเขาก็ไม่ได้มาร้ายอะไรกับหลิวแล้วหลิวก็ไม่ได้มีท่าทีว่าแบบหลิวโทรมหรือหลิวแบบอะไรอย่างเงี้ยคือหลิวก็ดูมีความสุขดีอ่ะม้าเขาก็เลยไม่ได้จัดการอะไร
อื ม ๆๆ ใช่ อา ๆ เออ เออ
เออจนแบบหลิวขึ้นมหาลัยเนาะ
อืม
ขึ้นมหาลัยแล้วช่วงนั้นอะที่หลิวบอกว่าหลิวแบบชอบแบบดูดวงดูลายมืออะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆ
อา
มีวันนึงเขาพูดขึ้นมาเขาถามหลิวว่าหลิวที่บ้านเธออะเธอแบบมีไหว้อะไรอยู่หรือเปล่า
อืม
หลิวก็บอกว่าไหว้อะไรพี่บอกมีไหว้น้ำแดงไหว้ของเล่นไหว้ขนมไหว้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าหลิวก็บอกไม่มีนะพี่หลิวถามทำไมเขาบอกว่าก็พี่เห็นมีเด็กคนหนึ่งอะอยู่กับหลิว
อืม อืม
อยู่ที่บ้าน เออ เป็นเด็กเด็กคนนึงอยู่กับเธออะ
อืมอืม
เออ พี่ก็เลยถามว่าแบบ พี่ไม่รู้ว่าเธอแบบไหว้แบบอะไรหรือเปล่า หรือเธอเลี้ยงกุมารหรือเปล่ามีแบบ
อือ ๆ ๆ
ไหว้ขนมไหว้อะไรแล้วแบบมีแบบมีเด็กมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ
หลิวก็บอกไม่มีพี่ไม่มีไหว้อะไรเลยที่บ้านคือมีแต่มาม้าไหว้แบบตี่จู้เอี๊ยะที่บ้านอะไรเงี้ย
อา
เออเขาบอกเออเออแต่มีนะ มีเด็กคนนึงอยู่กับเรา
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นคนนั้นหรือเปล่า
อืม
ใช่
ซึ่งอยู่ดี ๆ เขาก็ทักขึ้นมาเรื่องนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อยู่ดีๆก็คือพูดขึ้นมาเฉยๆเลยว่าแบบ เออเหมือนเห็นอะเห็นว่าแบบ
เออ
มีมีเด็กคนนึงอะไรเงี้ย
ก็คือเขาก็คงยังอยู่แหละ แต่ว่าอาจจะแบบมาให้เราเห็นไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่เพราะเขาก็พูดเองว่า
อืม
คือก็ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ อยู่ด้วยตลอดแต่แค่ออกมาไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าตั้งแต่แบบที่เคยฟัง ๆ มาเนาะ แบบว่า ผีเนี่ยจะให้เราเห็นเนี่ย เขาก็ต้องใช้พลังงานใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พลังเยอะ ใช่ คือหลิวกับพี่ชายอะด้วยความที่นอนเตียงเดียวกันเนาะ
อืม
เราอะจะมีของเล่นอยู่ตรงหัวเตียงอยู่แล้ว
อา
เราจะมีแบบแล้วหลิวกับพี่ชายจะชอบแบบเอากระดาษกับปากกาคุมโปงเขียนข้อความหากันแบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
อา
ก็เล่นของพวกนั้นเลยค่ะ
เออ
เล่นพวกนั้นเลย แต่ส่วนมากเขามาคือเขาจะแบบมาชวนคุยมากกว่า เหมือนแบบวันนี้เป็นไง
อืม
เออวันนี้เหมือนเหมือนแบบเหมือนมาอัปเดตสถานการณ์ชีวิตประจำวันกันอะ
เออ
เออแบบเออวันนี้เป็นไงเพื่อนคนนั้นน่ะอย่างงู้นอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออป๊าม้าอย่างงู้นงี้งั้น
เออ
คือมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันมากกว่า
อืม
อืม
ก็ไม่ได้เล่นอะไร กิจกรรมอะไร
ไม่ไม่ค่อยค่ะ
แต่ก็คือมาดีตลอดเลยตลอดหลาย
มาดีตลอด
ๆเดือนนั้น
มาดีตลอด แล้วแล้วที่แปลกคือหลิวอะมานึกได้
อืม อืม
ก็หลังจากที่เขาบอกว่าเขาเขาเขามาไม่ได้แล้วนะอะไรนั่นน่ะ
อืม
แล้วเขาหายไป หลังจากนั้นน่ะ ตอนช่วงสักประมาณอีกปีสองปี หลิวอะลงไปที่หาดใหญ่
อืม
เพราะว่าหลิวมีญาติมีลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันอยู่ที่หาดใหญ่เนาะ
อืม
ก็ไป แล้วตอนนั้นน่ะ วันที่ไปนอนโรงแรมที่หาดใหญ่อะญาติหลิวคนเนี้ยที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลิวอะก็มานอนที่โรงแรมด้วย
อืม
ก็อายุไล่ๆกันนะคะห่างกันปีสองปี แล้วอยู่ดีๆอะพี่หลิวคนเนี้ยก็พูดขึ้นมาบอกว่า เออ หลิวรู้ป่ะเราอะมีเด็กคนหนึ่งที่มาคุยกับเราทุกวันเลยเว้ย
อ้าว เหมือนกันเลยเหรอ?
ใช่ เราเรียกออกมาได้ด้วยนะ
อ้าว เหรอ
เออต้องบอกว่าแบบแต่แต่ตอนนั้นคือใช้คำว่ากูมึงอะนะคะ แบบ
เออ
เออกูเรียกออกมาได้ด้วยนะ
เออ
แต่เหมือนอันนั้นอะเขาตั้งชื่อให้เลย
อ๋อ
เออแต่หลิวจำชื่อไม่ได้นะว่าเขาชื่ออะไรเขาก็แบบ เนี่ย กูเรียกออกมาได้นะ คือเรียกออกมาได้ได้ทุกคืนเลย
เออ
อยากคุยกับเขาเขาก็มาหาอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าแปลกอะเวลามีคนอื่นอยากเจออะเขาไม่ยอมออกมาว่ะ
เออ
หลิวก็แบบเฮ้ย
เฮ้ย เหมือนกันเลยว่ะ
ทำไมเหมือนของเราเลยวะอะไรเงี้ยเออ
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่า เป็นกรณีเดียวกันหรือเปล่า หรือแบบ
อืม
เป็นอะไรเกี่ยวกับตระกูลบ้านเราหรือเปล่า หรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ
อันเนี้ยไม่รู้จริงๆแล้วแล้วหลังจากนั้นน่ะแต่คือหลิวก็ไม่ได้บอกเขานะคะ ว่าแบบ เออ เราก็เคยมีหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้บอกเขา
เออ
แล้วตั้งแต่นั้นจนโตมาก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้อีกเลย
อืม
จนทุกวันนี้เขาเสียไปละ
อืม
พี่หลิวคนนั้นก็เสียไปแล้ว ก็เลยไม่เคยคุยกันว่าแบบ เออสรุปคือแบบคืออะไร เจอจริง ๆ ใช่ไหมหรือแบบยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่มีโอกาสได้คุยคือถ้าทุกวันนี้ยังอยู่หลิวอาจจะถาม
อืม อืม
แต่แบบเขาไม่อยู่แล้วอ่ะก็
ทุกคืนที่เรามาเจออะ เขาอยู่กับเรานานไหมครับ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง?
อื้อหือนานนะคะหรือว่ามีเป็นชั่วโมงนะ
อืม
อืม
สมมุติถ้าแบบเวลาที่เขาจะมาบ่อยๆอ่ะคือประมาณตีสอง
อุ๊ย
โอ้
เหรอ
เกือบทุกวันเป็นเวลานั้น
คือเขามาปลุกเราตีสอง
ใช่เขาจะไม่มีการมาโดนตัวเราเขาคืออย่างหนึ่งเขาเขาไม่เคยโดนตัวหลิวเลยนะ
เออ
เขาจะแค่มาเรียกแบบหลิวหลิวหลิวคือจะเรียกจนเราตื่นอะ
เออ อืม
แล้วหลิวก็จะตื่นขึ้นมาอ่ะมาแล้วเหรออ่ะคุยลุกคือลุกขึ้นมานั่งเล่นเลยนะคะแต่ว่าพี่ชายก็คือนอนอยู่ข้างๆไม่รู้เรื่องป๊ามาก็นอนหลับไม่มีใครรู้เรื่อง
อืม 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 อืม
เป็นเราคนเดียวที่แบบคุยกับเขา
อืม
อืม
แล้ว แล้วเวลาเราจะนอนล่ะทำไงครับ?
เวลาจะนอนก็คือเขาไปทุกครั้งอะหลิวไม่เคยเห็นเขาแบบเดินออกไปจากห้องหรืออะไรเงี้ยคือเขาจะรอหลิวนอนก่อนอะ
ฮะ
แล้วเขาก็จะค่อยหายไป
อืม ก็คือเราง่วงหลับไปเอง
อ๋อ เหรอ?
ใช่หลิวก็จะเล่นจนเออไม่ไหวแล้วนะนอนแล้วอะไรเงี้ยแล้วหลิวก็หลับ
อืม อืม
แล้วตื่นมาอีกทีก็คือเช้าแล้วเขาก็ไม่อยู่แล้ว
อืม
คือจะไม่มี moment ที่หลิวเห็นเลยว่าแบบ
ฉันไปก่อนนะอา
เออเราไปก่อนนะเอออะไรอย่างเงี้ยนะแบบไปก่อนนะเออเดินออกจากประตูไขแบบเปิดประตูห้องออกไปอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่มีเออ เออ แต่จริง ๆ เขาถือว่าเขาเป็นเพื่อนที่น่ารักนะ
อืม
ใช่
เออ
คุณ คุณหลิวคิดว่าเพื่อนวัยเด็กของเราคนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขา นอกจากเขาเป็นเพื่อนเราเนี่ย คิดว่าเขาคุ้มครองเราด้วยไหมครับ?
อืมในความรู้สึกหลิวนะ
อืม
หลิวว่าน่าจะ
อืม
อืม
เพราะหลิวก็รู้สึกตั้งแต่เด็กหลิวก็รู้สึกมาตลอดว่าเหมือนหลิวมีเขาอะ
อืม
อืม
คือจนทุกวันนี้หลิวก็รู้สึกว่าต่อให้ไม่ได้เจอเขาหรืออะไรแล้วอะแต่คำพูดที่เขาบอกว่าแบบเราอยู่กับหลิวตลอดอะ
ครับ อืม
ก็ยังฝังใจเราไม่รู้
อืม
อืม
ว่าเป็นเพราะเราฝังใจกับคำพูดนั้นหรือเปล่าเราเลย
อืม
อืม
รู้สึกว่าก็ยังรู้สึกว่ามีเขาอยู่ตลอด
อืม
อืม
อืมรักกันอะรักกันมาก
อืม ๆ
ไปก็แบบร้องไห้จำได้ว่าหลิวร้องไห้แบบร้องไห้หลายวันมาก
อืม
ช่วงที่เขาแบบช่วงที่เขาบอกว่าแบบเขามาไม่ได้แล้วอะหลิวจำได้ว่าหลังจากนั้นนะหลิวก็เรียกเขาอยู่ทุกวันนะ
อืม ก็ไม่มาเออ
แล้วก็ร้องไห้อะไรเงี้ยแบบมาหาหน่อยมาหาหน่อยก็ไม่มาอืมทุกวันนี้ก็ยังแบบใช้หัวเตียงนั้นอยู่แล้วก็แบบเมื่อคืนนอนก็ยังคิดอยู่เลยบอกว่ายังอยู่หรือเปล่าอ่ะแบบ
อืม
อืม
เออไม่รู้นะแต่แบบขอเอาเรื่องไปเล่าหน่อยนะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออก็ยังเรียกแบบเออเออคือไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรอ่ะแต่เมื่อคืนหลิวก็
อืม
อืมๆ
เรียกเขาบอกเพื่อน
อืม
ขอเอาเรื่องเพื่อนไปเล่าหน่อยนะ
อืม
เออ แต่จริง
เออ
ๆ มันเป็นเรื่องที่น่ารักนะ มันก็แบบว่าเออ
น่ารัก ๆ
ใช่
ไม่ได้อะไร
มีมีแต่ความรู้สึกแบบ feel good มากกว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเรากลัวเขาหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม Feel good จริง ใช่แล้วเขาก็แบบน่ารัก ไม่ได้มาทำอะไรเนาะมาคุย่เล่นกัน
ใช ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องผี Feel good นะ
Feel good
เรื่องผี feel good ใช่
เออ Feel good มาก
อนงค์เลยอะ
อนง
อืม
เออ
อืมเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างนั้นเลย
อนงค์อะ อืม
อืม ได้ครับโอเค
เค
คุณหลิวมีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
แจ๋ว
หมายถึงว่า หมายถึงว่า ฝากร้านฝากของ อันนี้ไม่รู้คุณหลิวทำอะไรบ้าง ฝากได้เลยนะครับ
อ๋อก็ ไม่ได้ทำอะไรเยอะค่ะก็มีช่องใน
อืม
TikTok เนาะที่ทำชื่อสเมงกี้
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็ YouTube กับ ไอ จี ก็ไปตามได้ชื่อเดียวกันค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ลงคอนเทนต์อะไรมากมาย
อ่า
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำ
อืม
อืม
แต่ก็ไปฝากตามไว้ค่ะ
ได้เลยครับ
ใช่
ดีเลยครับ
ค่ะ
เรามานั่งอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างมา อันนี้คือคุณสุเทพกฤษณะ ชอบครับ เห็นสีหน้าคนเล่าด้วยความรู้สึกสุดๆ อ่า
อืม ถ้าคนเล่าอะเนาะเขาเล่า แล้วแบบเรารู้สึกได้นะว่าเขาเจอจริงหรือเปล่าอะเนาะ
ใช่ ๆ คือจริง ๆอะ
เขาก็จะอินเขาจะ เออ
คือเราดูด้วยตาเรารู้อะ
อืม
ว่าสิ่งที่เขาสื่ออะว่าแบบนี่คือสิ่งที่เขาเจอมาจริง
ใช่ เออ
ๆ มีคนถามคลิปพี่เจครับ ซึ่งถามกันมาหลายคนด้วย
อืม
เขาบอกว่าบ้านหลังปัจจุบันน่ะ เป็นยังไงบ้างยังอยู่ไหม อันเนี้ยเหมือนได้ยินมาว่าจากพี่เจนะว่าบ้านหลังเนี้ยปัจจุบันไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
คือหมู่บ้านนี้ก็คือแบบร้างไปแล้ว
ใช่ๆหมู่บ้านนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีใครอยู่แล้ว อืม
ซึ่ง ซึ่งพี่ก็ไปเจอ search จี พี เอส แหละ มันก็เป็นอย่างอื่นไปหมดแล้วอะ
เออเอาไปทำอย่างอื่นแล้ว
ใช่อืม ไปเป็นโรงงาน ไปเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุณ Dark Random เป็นช่องเล่าเรื่องผี เล่าเรื่องหลอนได้สนุกมากครับ ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เสียงอะไรมากเลย เหมือน feel แบบเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเล่าให้ฟัง
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังหรือดารามาเล่า แต่น่าติดตาม เออ ก็แปลกใหม่ดีครับ ดูมาหลายคลิปแล้ว กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครับ โอ้ ขอบคุณมาก
เออใช่จริงๆเรายังไม่เคยเอาดารา influ อะไรมาเล่าเลยนะ
ใช่ ๆ แต่ว่าถ้าหากเขามีเรื่อง เรื่องที่ดีก็ติดต่อมาได้นะเพราะเราก็
อืม
ไม่ได้ยึดติดว่าเป็นดาราไม่ดาราหรอก
อืมดารายังไม่รู้จักเรามั้ง
ด้วย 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 พิธีกรอย่าแย่งพูดค่ะ อันนี้เราเจอบ่อยแต่ก่อน
อืมเราก็ปรับนะ
อันนี้เราปรับเราลดลงมาเยอะแล้ว
อืมเราว่าเข้าใจเพราะเราดูเราก็รู้สึกหงุดหงิดตัวเองเหมือนกัน
อืม ๆ ใช่ ๆคือทั้งหมดทั้งมวลน่ะ
อืม
ตรงๆก็คือ เราไม่ใช่คนทำเบื้องหน้ามาก่อน
ใช่
ทีนี้เนี่ย ช่วงแรกๆเราก็ปรับตัวแหละ
อืม
เออ ฉะนั้นก็ เราก็ฟังนะ เราก็อ่านตลอด แล้วเราก็มาปรับปรุงตัวเรา
ใช่เราปรับปรุงเราปรับปรุงอ่าแล้วก็มีเรื่องคำหยาบ
อืม คำหยาบ พูดให้ฟิลอะอืม
อารมณ์มันพาไปเออ
พูดให้ฟิล ฉะนั้นก็
มันเล่าแล้วมันโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีมันมีคือภาษาไทยนะมันมีคำสร้อยติดมาอยู่แล้ว
ก็ อืม บางทีกูมึงอะ
เออกูมึง
นึกออกเปล่าเออ
แม่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เราไม่ได้ต้องการเอาคำหยาบมาขาย นึกออกเปล่าเออ
เออเราไม่ได้ขายคำหยาบเลยไม่เลย
ใช่ ๆ ฉะนั้นก็ แต่ว่าถ้าหากมันคำหยาบมันรุนแรงไปในสายตาของคนดูบางคนก็ต้องขออภัยไว้ด้วย
อืมเดี๋ยวเราเราก็จะหยาบเหมือนเดิม
เพราะนิสัยเราหยาบ <chuckles> เพราะนิสัยเราหยาบโลนอยู่แล้ว
อืม
Bangkok Horror.